ตัวเองมาอยู่ที่นี่ได้ไงอะมารับเขาเหรอ
นี่ หยุดเลยนะทำอะไรของเธออ่ะนี่ท่านประธาน
ฮะ ท่านประธานจะเป็นไปได้ยังไงคะทำไมท่านประธานถึงหน้าเหมือนแฟนฉันจังคะ
นี่เธอจะพูดอะไรอ่ะให้มันระวังปากหน่อย เธอบอกว่าเธอมีแฟนเป็นช่างซ่อมรถไม่ใช่หรอ แล้วจะเป็นท่านประธานได้ยังไง พูดอะไรอ่ะให้มันรู้จักที่ต่ำที่สูงบ้าง
ไม่เป็นไรหรอกครับคุณแอน คงเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันนะครับ
ค่ะท่านประธานฉันต้องขอโทษแทนพนักงานคนนี้ด้วยนะคะพอดีว่านางเพิ่งมาทำงานวันนี้เป็นวันแรกอะค่ะก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวอะค่ะ นี่ ขอโทษท่านประธานสิ
ขอโทษนะคะท่านประธานพอดีฉันเข้าใจผิดนะคะ
ไม่เป็นไรครับ คนเราเข้าใจผิดกันได้ ผมขอตัวกันนะครับ
บนโลกนี้มีคนหน้าตาเหมือนกันได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
นี่ ยังไม่เลิกเพ้อเจ้ออีกเหรอ เอา เอาเอกสารเนี่ยไปแจกคนงานแล้วก็ให้คนงานทุกคนน่ะเซ็นให้ครบด้วยนะ
เอ่อเอกสารอะไรเหรอคะผู้จัดการ
ไม่ต้องอยากรู้หรอกทำตามที่ฉันสั่งก็พอเอา
โอเคค่ะ
กลับมาแล้วจ้า โห ทำอะไรให้กินเนี่ย
เขาทำข้าวไข่เจียวของโปรดตัวเองไว้รออ่ะ
โห ขอบคุณมากนะ เนี่ยเขาทำงานกลับมาเหนื่อยๆเนี่ยกำลังหิวพอดีเลย ตัวเองมองเขาแบบนี้ทำไมอ่ะ มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ตัวเองเป็น ช่างซ่อมรถจริงๆใช่ไหม
ทำไม ตัวเองถามเขาแบบเนี้ย ตัวเองก็เห็นเนี่ยว่าเขาออกไปทำงานซ่อมรถทุกวัน
อืม แล้ววันนี้ ตัวเองได้ไปแถวไซต์ก่อสร้าง บริษัทที่เขาไปทำงานวันแรกปะเนี่ย
เขาจะไปได้ยังไงล่ะ งานเขาอ่ะยุ่งจะตาย แล้วอีกอย่างนะ เขาก็ไม่รู้ด้วยบริษัทของตัวเองอ่ะอยู่ที่ไหน
อืม นั่นน่ะสิ เขาคง คิดมากเกินไปอ่ะ
ตัวเอง มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
พอดีเขาไปเจอคนที่หน้าเหมือนตัวเองอ่ะเหมือนแบบเหมือนมากๆเลยนะอย่างกับคนเดียวกันเลย
โอ้โห ก็นึกว่าเรื่องอะไร นี่ตัวเอง ตัวเองเคยได้ยินทฤษฎีป่ะว่าโลกใบเนี้ยจะมีคนหกคนน่ะที่หน้าตาเหมือนกันอย่างกับแกะเลยนะ
จริงเหรอ เขาไม่เคยได้ยินเลยอ่ะ แต่ก็ ช่างเหอะมันไม่ได้สำคัญอะไร ตัวเองกินข้าวต่อเถอะ
อืม เองกินเปล่า อืมอร่อยมากเลย
กินเยอะๆนะ อะไรวะเนี่ย
ตัวเอง <coughs> นี่เขาซื้อน้ำเต้าหู้กับปลาท่องโกะมาฝากจ้ะ
ขอบคุณนะตัวเอง เดี๋ยวเขาให้กินนะ
อืม ตัวเอง วันนี้วันหยุดไม่ใช่เหรอทำไมยังทำงานอยู่ล่ะ
พอดีบัญชีมีปัญหานิดหน่อยอ่ะ
ปัญหาอะไรเหรอให้เขาช่วยไหม
ก็ยอดในใบเซ็นรับเงินกับสลิปการโอนเงินให้คนงานมันไม่ตรงกันอ่ะ
หึ ไม่ตรงตรงไหนอ่ะไหนเขาขอดูหน่อยสิ
นี่
เออจริงด้วยอ่ะแล้ว ตัวเองจะทำไงอ่ะ
อืมเขาว่าเขาจะไปถามคนงานดูอ่ะแล้วค่อยไปคุยกับผู้จัดการ
อืมเขาเห็นด้วยนะตัวเองอ่ะทำถูกต้องแล้วแหละ โห เครียดวะเนี่ย
พี่พี่จ๊ะ คือฉันมีเรื่องอยากจะถามนะจ๊ะ ฉันเป็นพนักงานฝ่ายบัญชีของบริษัท พอดีฉันเห็นว่า เอกสารการเซ็นรับเงินกับยอดโอนมันไม่ตรงกัน ฉันก็เลยอยากจะมาถามพวกพี่ว่ามันเป็นเพราะอะไรอะจ๊ะ
พวกพี่ต่างหากที่ต้องถามน้อง ว่าเงินค่าจ้างพวกพี่เนี่ยทำไมมันได้น้อยกว่ายอดที่พวกพี่เซ็นไป
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะจ๊ะ ฉันก็เลยต้องมาถามพวกพี่
น้องจะไม่รู้ได้ไง ก็วันนั้นน้องเป็นคนเอาเอกสารมาให้พวกพี่เซ็นเองไม่ใช่เหรอ
อ่ะ เอาเอกสารเนี่ยไปแจกคนงาน แล้วก็ให้คนงานทุกคนน่ะเซ็นให้ครบด้วยนะ
เอ่อ เอกสารอะไรเหรอคะผู้จัดการ
ไม่ต้องอยากรู้หรอก ทำตามที่ฉันสั่งก็พอ เอ้า
อ๋อโอเคค่ะ เอกสารนั่น คือใบเบิกจ่ายเงินเหรอเนี่ย
ก็ใช่นะสิ แทนที่น้องจะมาถามพวกพี่เนี่ย น้องกลับไปถามผู้จัดการน้องดีกว่า ทำงาน
ผู้จัดการคะ ฉันมีเรื่องจะถามค่ะ
เรื่องอะไร
ก็เรื่องบัญชีค่าแรงของคนงานค่ะ
ทำไมเหรอ
ก็ยอดเงินในเอกสารเซ็นรับเงิน ที่ให้ฉันไปแจกเอกสารให้คนงาน มันไม่ตรงกับสลิปโอนเงินที่ผู้จัดการโอนให้คนงานค่ะ
แล้ว
คือฉันไม่เข้าใจค่ะ ว่าทำไมตัวเลขมันไม่ตรงกัน แล้วฉันต้องใส่ยอดไหนลงไปในบัญชี
ก็ใส่ยอดตามเอกสารไง แค่นี้คิดไม่ได้ไง
แต่ยอดมันไม่ถูกต้องนี่คะ คนงานไม่ได้รับเงินตามยอดในเอกสารสักหน่อยค่ะ
นี่ เธอเป็นแค่พนักงานใหม่อ่ะ ฉันสั่งให้ทำอะไรอ่ะ ก็ทำไปเถอะ
ถ้าทำแบบนี้เราเหมือนโกงค่าจ้างคนงานเลยนะคะ
หุบปากเดี๋ยวนี้เลยนะ ถ้าเกิดว่าเธอพูดคำนี้ออกมาอีกเนี่ย ฉันไล่เธอออกแน่
ผู้จัดการ
ถ้าเธอยังอยากทำงานอยู่ที่นี่เนี่ย ฉันสั่งให้ทำอะไรก็ทำไปเถอะ
ตัวเอง เป็นอะไรเนี่ยทำไมน่าเครียดขนาดนี้เนี่ย
ก็เรื่องบัญชีนั่นแหละตัวเอง ดูนี่สิ เอกสารเซ็นรับกับสลิปไม่ตรงกัน แต่ผู้จัดการบังคับให้เขาลงบัญชีตามเอกสาร ทั้งๆที่คนงานไม่ได้รับเงินตามเอกสารนั้นเลยอ่ะ เขาว่าเหมือนคนงานจะโดนโกงยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
อืม แล้ว ตัวเองจะเอาไงอ่ะ
ก็ ผู้จัดการบอกว่าให้เขาทำตามที่ผู้จัดการสั่ง แต่เขารู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องอ่ะ เขาว่านะ ผู้จัดการนั่นแหละ เป็นคนยักยอกเงินบริษัท
ตัวเอง นี่มันเรื่องใหญ่มากเลยนะ
เขารู้ แต่ ผู้จัดการขู่ว่าถ้าเขาพูดเรื่องนี้เขาจะโดนไล่ออก เขาต้องเลือกระหว่างความถูกต้องกับมีงานทำอ่ะ
แล้ว ตัวเองจะเลือกอะไรล่ะ
เขาจะไปบอกท่านประธาน
แต่ถ้าตัวเองทำแบบนั้นตัวเองอาจจะตกงานก็ได้นะ
เขารู้ แต่เขาจะไม่ยอมหากินบนความลำบากของคนอื่นเด็ดขาด
เขาภูมิใจมากเลยนะ ที่มีตัวเองเป็นแฟนน่ะ
นี่เธอทำอะไรของเธอ อยากตกงานใช่ไหมฮะ
ฉันทำอะไรคะ
ก็เอาเอกสารที่ตัวเลขไม่ตรงกับบัญชีเนี่ยไปให้ท่านประธานดูไง
ฉันทำอะไรเหรอคะ
ก็เธอตั้งใจเอาเอกสารที่ตัวเลขไม่ตรงกับบัญชีมาให้ท่านประธานดูไง
แล้วฉันทำผิดตรงไหนคะ ฉันก็แค่รายงานให้ท่านประธานรู้ในสิ่งที่เกิดขึ้นของบริษัทเรา
เธอแน่มากเลยนะที่มางัดข้อกับฉัน แต่เสียใจด้วยเธอเล่นผิดคนแล้วเธอกับฉันน่ะกระดูกมันคนละเบอร์กัน
ผู้จัดการหมายความว่ายังไงคะ
หล่อนคงคิดว่าเอกสารเนี่ยจะไปถึงมือท่านประธานนะสินะ เสียใจด้วยอย่าง เพราะฉันเนี่ยดันเปิดเห็นเอกสารนี่ก่อนไง
ผู้จัดการคะ สิ่งที่ผู้จัดการทำอยู่มันเรียกว่าโกงนะคะ
แกคิดว่าท่านประธานเนี่ยจะเชื่อใคร ระหว่างแกกับฉัน แต่น่าเสียดายนะ ที่แกเนี่ยคงไม่มีโอกาสได้ไปฟ้องท่านประธานแล้วแหละ เพราะว่าฉันเนี่ย ไล่แกออก
คนที่มีสิทธิ์ไล่พนักงานของบริษัทผมออก มีแค่ผมเท่านั้น
เออท่านประธานคะฉันต้องขอโทษท่านประธานด้วยนะคะที่ถือวิสาสะไล่พนักงานออกโดยที่ไม่แจ้งท่านประธานนะคะ แต่ว่าพนักงานผู้หญิงคนนี้ ไม่มีคุณสมบัติที่จะทำงานที่นี่ค่ะ
ทำไมจะไม่มีล่ะครับ แฟนผมมีคุณสมบัติครบถ้วนทุกอย่างที่จะทำงานที่นี่
แฟน
เออแฟนท่านประธาน แม่นี่เป็นแฟนท่านประธานเหรอคะ
ใช่ครับ นุชคือแฟนของผม และคุณ ก็ไม่มีสิทธิ์ไล่แฟนของผมออก คนที่ถูกไล่ออกคือคุณต่างหาก
ฉัน ท่านประธานทำไมต้องไล่ฉันออกด้วยอ่ะฉันฉันทำอะไรผิดเหรอคะ
คุณยักยอกเงินบริษัท โกงเงินคนงานทำเอกสารปลอม ผมเห็นบัญชีข้อมูลทั้งหมดแล้ว เห็นก่อนที่คุณจะเห็นอีก
ท่านประธานคะฉันขอโทษนะคะท่านประธานท่านประ ธานอย่าไล่ฉันออกเลยนะคะนะคะฉันขอโทษค่ะท่านประธาน
ความผิดของคุณน่ะ แค่ไล่ออกก็คงไม่พอหรอกครับ ข้างหน้าบริษัทมีตำรวจรอคุณอยู่ครับ
ฮะ ตำรวจ ไม่นะคะท่านประธานฉันไม่อยากโดนจับอ่ะท่านประธานไม่นะฉันไม่อยากโดนจับ
คุณหนีความผิดของคุณไม่พ้นหรอกนะครับ คุณผู้จัดการ
ไม่จริงไม่จริงใช่ไหมคะท่านประธานไม่จริงใช่ไหม ฉันไม่อยากโดนจับอ่ะ จะเป็นลม
ตัวเอง
ปล่อย
ตัวเองเขาขอโทษ
ไม่ต้องมาขอโทษ ตัวเองเห็นเขาเป็นตัวตลกใช่ปะ
ตัวเองเขาไม่เคยเห็นตัวเองอ่ะเป็นตัวตลกเลยนะ
แล้วตัวเองหลอกเขาทำไม ตัวเองโกหกเขาทำไมอ่ะ
เขายอมรับนะ ว่าเขาโกหกตัวเองอ่ะ แต่ถ้าเขาไม่ทำแบบนั้นน่ะเขาจะรู้ได้ไงล่ะว่าตัวเองอ่ะเป็นคนดีและซื่อสัตย์ขนาดไหน
แค่อยากรู้ว่าเขาเป็นคนดีหรือซื่อสัตย์แค่นี้อะนะ ถึงกับต้องปลอมตัวเป็นช่างซ่อมรถ แล้วถามจริงนะ ตัวเองรวยขนาดเนี้ย ตัวเองทนกินข้าวไข่เจียวฝีมือเขาทุกวันได้ยังไงอะ
ก็เพราะว่าเขารักตัวเองไง ไม่ว่าตัวเองจะทำอะไรให้กินอ่ะ เขาก็กินได้ทั้งนั้นแหละ และที่สำคัญน่ะ ที่เขาปิดบังสถานะ มันไม่ใช่แค่เรื่องที่เขาอยากรู้ว่าตัวเองเป็นคนดีหรือเปล่า สิ่งสำคัญที่สุด คือเขาอยากรู้ว่าตัวเองอ่ะ รักเขาที่หัวใจจริงๆไม่ใช่เพราะสถานะ และต่อไปเนี้ยเขาจะไม่โกหกตัวเองอีกแล้วเขาสัญญานะ ว่าเขาจะดูแลและตอบแทนความซื่อสัตย์ของตัวเอง ให้ดีที่สุด
โอเค เขาก็ไม่ได้โกรธหรอก พยายามจะโกรธแล้ว แต่โกรธไม่ลงอะ
ขอบคุณนะที่ไม่โกรธเขา งั้น คืนดีกันนะ
ก็ได้